นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับการ บันทึกวิดีโอนะครับ เพื่อจะไปทำการคัดแยกเสียงนะครับขั้นแรกเลยนะครับก็กดไปที่แชร์ แล้วก็มาที่บันทึกวิดีโอ นะครับแล้วก็รอให้มันบันทึกครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็บันทึกครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่นะครับแอป capcut นะครับ ซึ่ง อ่านี่นะครับแอป capcut นะครับ กดเข้าไปนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้โหลดแอป capcut นะครับ ก็ไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับ หรือว่า App Store นะครับ ก็อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไป อ่า อ่ะนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเริ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ เริ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะหารูปอะไรสักรูปแล้วกันนะครับ นะครับ ก็เลือกรูปไปนะครับ สักรูปหนึ่งนะ ใส่เข้าไป นะครับ เลือกสักรูปหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปเพื่อ เป็นการลอง อ่ะนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ได้รูปมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปจะใส่เอฟเฟกต์เสียงนะ หรือว่าใส่เสียงที่เราบันทึกมาจากใน TikTok นะครับ ก็กดไปที่ระดับเสียง ไปที่เสียง นะครับ แล้วก็คลิกมาที่เสียงของคุณ ต่อมาที่คัดแยกเสียงออกจากวิดีโอนะครับ กดเข้าไป จิ๊บ อ่ะ ก็คลิปเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะใช้นะครับ ก็คืออันล่าสุดนะ ก็กดเข้าไป จิ้ม แล้วก็นำเข้าเฉพาะ เสียงวิดีโอเท่านั้นกดเข้าไป อ่า ตอนนี้นะครับ มันคัดแยกมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็กดบวกเข้าไป นะครับ ตอนนี้นะครับ เสียงของเราก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดฟังดู นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็นะครับ แนะนำนะครับ การคัดแยกเสียงออกจากวิดีโอนะครับ ก็ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ